นี่
เนี่ยเขาคีรีเนี่ยเขาบอกว่าจะอะไรสิบสามตัวหรือสิบสี่ตัวเนี่ยบอกว่าแสนหก
เออโอ
แต่ความมันจะงัว
้ ตัวขนาดไหน
งัวผอม
ไม่ใช่วัวสายพันธุ์เดียวกันไหม คนละอย่างของลุง
จะยอมยอมกว่านี้สักหน่อย
อ๋อครับ แสนหกสิบกว่าตัว
แสนหกสิบกว่าตัว
พอได้ไหมลุง
ผมว่ามันจะตึงๆไป
มันตึงๆถ้ามันอย่างนี้มันก็โอเคนะ
ร่างมันไม่สวยอะ เออร่างมัน
นี่ถือว่าใหญ่
ริวๆมันเป็นลูกงัวไทยนะ
ครับ
ไอ้พวกท้องตึงเป๊ะตึงเป๊ะนะ
อืม
เรามันก็จะไม่ไหวเอาดันไป
อ่า ไอ้พวกนี้หนังมันยังหย่อนหย่อนยานๆยังพอที่จะตึงอ้วนได้อีกนะ
นะ นั่นแหละนั่นแหละ
ไอ้ตึงๆไอ้เนี่ยตัวตัวมันเล็กพูดไงนะ
ครับ
เพื่อๆจะโตสุดก็โตกว่านี้หน่อย
นั่นแหละ หนังท้องตึงเปี้ย
ตลาดวัวยังเข้าอยู่ได้
เนี่ย ตัวเท่าเท่านี้นี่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 
ตัวไหนตัวขี้โคลนนี่นะ
นั่นแหละ
อ๋อ
มันเป็นงัวแง่นี้ซะ
คือโตสุดของเขาละ
นี่มันก็ยังเป็นงัวรุ่นกับตัวเท่าเท่านี้นะชุดของเขาถ้าโตสุดก็
อ๋อ
มันเป็นงัวไทยๆเออของเรามันพอพอไปได้
ของเรามันตัวใหญ่เนาะ ครับอย่างนี้ตลาดมันก็รองรับสูง
ครับเนื้อมันก็ได้หลายหน่อย
กิโลลุงเนี่ยถ้าถ้า ถ้าเป็นกิโลเนี่ยประมาณสักกิโลต่อตัว ไซส์เนี่ยไซส์ใหญ่ขาวๆเนี่ย
ระยะขาว
ครับ
เราเราก็ตีตัวสี่ร้อยไม่เกิน
ไม่เกินสี่ร้อยโลโอ้โห
เออเราก็ตีตีให้แค่นั้นแหละ
เวลาขายก็ประมาณนี้เลยอยากกะเอาเลยงั้นเลย
ครับ นั่นแหละ
ด้วยประสบการณ์เนาะ
ครับ
สนใจว่าสี่ร้อยโลไหวไหมก็ไหวก็ยกกันเลยอา
อ่ามาก็ยกกัน่ เพราะมันยังไงเราก็ต้องไปเหนืออยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ครับ ตลาดวัวก็อย่างนั้นอยู่แล้ว
ครับ
แบบว่าแต่ตลาดวัวเป็ดไก่สัตว์เศรษฐกิจทั้งหลายเลยล่ะเหมือนกันหมดหมูเหมือเหมือนกันหมด
เหมือนกันเนี่ย ครับ
แพะแกะเหมือนกัน
เหมือนกันเราก็ตี ล่างมันนั่นนก็สี่ร้อยสามร้อยห้าสิบสี่ร้อย
อ่าเราเอาใส่โครงสร้างใหญ่ไว้ก่อน
ครับ
อ้วนสมบูรณ์
นั่นแหละ
อย่างว่าแล้วปริมาณมันเยอะของลุงปริมาณเยอะก็อยู่ได้แบบสบาย
อ่า ครับน้อยๆมันก็เสียเวลาเลี้ยงนะราคามันก็ไม่ค่อยดีด้วยอย่างเงี้ย
ๆเออ ที่ว่าท้อๆกันคือน้อย
น้อย
น้อย
เสียเวลาเลี้ยง
<laughs>
หากินกันไป
แต่ถ้าซื้อไปเลี้ยงกันมันก็มันก็ได้ดีได้ดีกว่า
ได้ช่วงนี้ราคาต่ำนะนาซื้อเลี้ยงถ้ามีทุนนะ
โอกาสเลยนะ
เออโอกาส
โอกาสเลยช่วงเนี้ย
คนไทยอย่าไปลิกคือรักของแพงเขาจะซื้อของแพงกันของถูกๆก็น่าจะจำตื้อไป
ไปง่ายกว่า
ง่ายกว่า
มีคนถามผมว่าโอ้โหช่วงนี้มันไปได้ไหมผมว่าไปได้ถ้ามันไม่แพงเกิน้ไป
ได
ถ้าแพงเกินไปมันก็ยากหน่อยมัน
ยากหน่อยเพราะ
มันตึงๆเราพูดง่ายๆต้องเสียเวลานาน
ครับ
อืมนี่
แบบแพะแบบแกะก็เหมือนกันเนี่ยนะ
เหมือนกันเหมือนกันแพะแกะเหมือนกัน นี่ก็สามสิบสี่สิบไม่ลุงตอนนี้สี่สิบเท่าไหร่
ห้าสิบ
ห้าสิบเหรอ
ได้นะห้าสิบได้นะ
โอ้โหครึ่งร้อยไม่ธรรมดา เจอสี่ร้อยสี่ร้อยตอนนี้โลเท่าไหร่
ตอนนี้ผมก็ไม่ได้เข้านัดมานานเลยนะ
อ่า
ของงัวมัน
ล่าสุดล่ะ
ล่าสุดมันก็ได้ตัวละหมื่นสองหมื่นแปดแล้วที่น้าถ่วงเอาไปนะ
อืม
หมื่นสองบ้างหมื่นแปดบ้างหมื่นสี่อะไรทำนองนี้
ก็อยู่ได้
หกเจ็ดเดือนฮะ
อ่าก็โตกว่านี้หน่อยโตกว่าที่นอนนี่หน่อย
เออ ครับ
หกเจ็ดเดือนหมื่นกว่าบาทนี่ก็โอเคแล้วไปได้สบายแล้วอยู่ได้แล้ว
เออ ครับ แต่ก็งัวมีแง่ๆหน่อยอะ
ครับ ร้อนก็ไปไม่ร้อนก็เลี้ยงไป
นั่น
ง่าย <laughs> เป็นธรรมดา ถ้าใครอยากซื้อมาเลี้ยงก็เอามาดูเอาแบ่งปัน
ครับ ครับ
ที่นี่เดิมบางนางบวชลุงประยูนเนาะลุงเนาะ
ลูกปทุม
เออลุงปทุมทางเข้าบึงฉวากนี่แหละมีเจ้าเดียวเลี้ยงตัวเนี้ยถามใครรู้จักหมด
นี่อย่างงี้มันก็สวยนะน้องงวน
สวยสิ
เนี่ย
เออ
แม่อย่างเงี้ยสวย
สาวเลยใช่ไหม
สาว
ไม่ใช่ท้องเลยหรอครับลุง
ไม่ได้ท้องไม่ได้ท้อง